ดีไซน์ใหม่สุดล้ำ มาพร้อมจอ LED บอกปริมาณแบตเตอรี่ ปุ่มกดแบบทัชสกรีน ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน โดยการสแกน QR Code ยกระดับงานช่างให้ก้าวล้ำนำสมัยในยุคดิจิตอลไปกับเลเซอร์ Bravo แสงสีเขียว รุ่น 3 แกน 12 เส้น จบทุกงานไม่ว่าจะงานวัดระดับ งานไกด์กะระยะ งานกระเบื้อง งานฝ้าเพดาน งานเจาะบล็อกไฟ งานวัดระดับแนวเฉียง แนวนอน ทำได้ทุกงานที่ว่ามาถูกใจช่างปูน ช่างฝ้า ช่างแอร์ ช่างปูกระเบื้อง ช่างไฟและงานของท่านจะสะดวกรวดเร็ว ปิดจ็อบไวขึ้นเป็นเท่าตัว เลเซอร์ Bravo มาพร้อมอุปกรณ์ใช้งานแบบครบครัน ให้คุณเลือกใช้ได้ตามสะดวก แท่นหมุน 360 องศา เอาไว้หมุนเข้ามุมเข้าฉาก และสามารถปรับระนาบตามพื้นผิวได้ เพียงแค่หมุนตรงขา แท่นลิฟต์ปรับสูงต่ำตามความต้องการได้เลย แท่นยึดแม่เหล็กอเนกประสงค์สามารถปรับหมุนได้ 360 องศา ปรับก้มเงยเข้าออกตามระยะ และถ้าหน้างานไม่มีพื้นผิวที่เป็นเหล็ก เรามีแผ่นเหล็กมาให้พร้อมไปยึดติดปรับใช้หน้างานได้เลย อีกทั้งยังมาพร้อมรีโมทควบคุมในระยะ 5 เมตร หรือจะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันก็ยังได้ เพียงสแกนผ่าน QR Code แล้วโหลดแอปเชื่อมต่อบลูทูธก็พร้อมใช้งานทันที มีแบตเตอรี่ให้ 2 ก้อน พร้อมสายชาร์จครบชุดจัดมาเรียบร้อยในกล่องเก็บอุปกรณ์อย่างดี พร้อมให้คุณพกพาไปได้ในทุกที่ ด้วยมาตรฐาน Waterproof Grade IP54 ทำให้เครื่องวัดระดับเลเซอร์ Bravo นั้นกันน้ำและกันฝุ่นได้เป็นอย่างดี จะเห็นได้ชัดว่าเครื่องวัดระดับเลเซอร์ Bravo นั้นจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น อย่างเห็นได้ชัด เพราะเราเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่ดีที่สุดในตลาด อีกทั้งดีไซน์ยังเท่ล้ำไม่ซ้ำใคร มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่จัดเต็มแบบไม่มีกั๊กและคุณยังจะไม่เลือกใช้เครื่องวัดระดับเลเซอร์ Bravo กันอีกหรือ สนใจสั่งซื้อแจ้งใต้โพสต์หรือทักข้อความเพจได้เลย